สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับครัวแคมป์บ้านๆนะคะ ครัวแคมป์บ้านๆมีวิธีปอกสะตอมาฝากนะคะ ปอกยังไงให้เม็ดสะตอสวย ปอกยังไงไม่ให้กินเนื้อไม่ให้กินเม็ดนะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือปอกกันเลยค่ะเนี่ยค่ะ สะตอที่เราได้มานะคะ วันนี้ได้มา4ฝักก็จะประมาณนี้เนาะ เราจะใช้มีดที่คมที่สุดนะคะ วันนี้ขอใช้เป็นคัตเตอร์แล้วกันนะคะ คัตเตอร์ ปาดเลยค่ะ ฝักถ้ายาวมากเราสามารถตัดครึ่งได้นะคะ เนี่ยค่ะ เราจะใช้วิธีการฝานนะคะ ให้ติดกับเม็ดมากที่สุดนะคะ แต่ไม่ให้กินเม็ดประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ให้เห็นประมาณนี้ค่ะ ฝานทั้งสองด้านเหมือนกันเลยนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ เมื่อเราฝานได้แบบนี้แล้วนะคะ วิธีเอาเม็ดออกนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ ให้เราฝานเฉียงๆแบบนี้นะคะ เราจะไม่ลงมีดลึกนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็จะแกะเอาเม็ดออกนะคะ ถ้าลงไม่ลึกมากเราก็จะเจอใยแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเราลงลึกอีกนิดนึง เนี่ยค่ะ ก็จะได้เม็ดออกมาแบบนี้เลยนะคะ ที่ไม่ติดใยค่ะ เฉียงๆนะคะ พยายามอย่าลงลึกมากนะคะ วันนี้เราได้สตอมารู้สึกว่าจะอ่อนนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ ให้เราฝานเฉียงแบบนี้ได้เลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ ถ้าฝานลึกจนเกินไปนะคะ จะทำให้เม็ดฉีกได้นะคะ ประมาณนี้นะคะ แกะออกแบบง่ายๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะ แกะง่ายมาก ใครที่ แกะไม่เป็นนะคะ ข้อดีของการนำมาแกะเอง เราจะได้สตอที่สดนะคะ ถ้าเราซื้อแบบที่เขาแกะไว้แล้วอาจจะค้างนะคะ ไม่สดนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะใช้วิธีเดิมเลยค่ะ เป็นวิธีที่ค่อนข้างง่ายเลยนะคะ วิธีนี้แกะง่ายมาก แกะไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะ เราก็จะได้สตอที่เม็ดสวย แล้วก็เม็ดไม่แตกด้วยค่ะ ถ้าเราลงมีดลึกเกินไปนะคะ จะทำให้สตอของเรา แตกนะคะ แต่ถ้าเม็ดใหญ่ๆเราสามารถแบ่งครึ่งได้เลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนเสร็จเลยนะคะ เราก็จะได้สตอสวยๆแบบนี้ค่ะ ซึ่งน่าทานมากๆนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นวิธีที่ง่ายมากๆ เคล็ดลับดีๆจากครัวแคมป์บ้านๆนะคะ หากใครชอบวิธีนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้กับครัวแคมป์บ้านๆด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของครัวแคมป์บ้านๆค่ะ เมื่อครัวแคมป์บ้านๆแกะสตอเสร็จนะคะ ก็จะไปพบกับ EP ถัดไปนะคะ จะเป็นเมนูอะไรตามไปได้เลยนะคะ เจอกันเมนูหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ให้เราปอกแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบทั้งหมดนะคะ ใช้เวลาปอกง่ายๆนะคะ ปอกแค่แป๊บเดียวค่ะ สำหรับใครที่เข้ามารับชมแล้ว ทำตามแล้วคิดว่าปอกง่ายนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับครัวแคมป์บ้านๆด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเมนูใหม่ๆของครัวแคมป์บ้านๆนะคะ เดี๋ยวเมนูนี้เราปอกเสร็จแล้วเราก็จะไปทำเมนู ต่อไปที่เกี่ยวกับสตอนะคะ เดี๋ยวติดตามรับชมนะคะว่าเราจะทำเมนูอะไรค่ะ ฝักนี้เราจะได้สตอเม็ดใหญ่นะคะ ค่อนข้างแก่จะแกะง่ายนิดนึงนะคะ ถ้าสตออ่อนเราจะแกะยากนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ แกะง่ายมากค่ะ ได้เม็ดโตๆเลยค่ะ สำหรับ EP นี้นะคะ ครัวแคมป์บ้านๆก็ต้องลาไปก่อนนะคะ เจอกันกับ EP ถัดไปค่ะ เมนูสตอค่ะ สวัสดีค่ะ